ธรรมบทภาค 7 มัคควรรควรรณนาเรื่องนางปตาจารา ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภนางปตาจารา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณสันติปุตตาเป็นต้น ไม่มีใครต้านทานมัจจุได้ เรื่องข้าพเจ้ากล่าวพิสดารไว้แล้วในการพรรณนาพระคาถาในสหัสวรรคว่าก็ผู้ใดไม่เห็นความเกิดและความเสื่อมพึงเป็นอยู่สิ้น100 ปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นความเกิดและความเสื่อมยังประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้น ในการนั้นพระศาสดาทรงทราบนางปตาจาราว่ามีความโศกเบาบางแล้วจึงตรัสว่าปตาจารา ชื่อว่าปิยชนทั้งหลายมีบุตรเป็นต้น ย่อมไม่สามารถเป็นผู้ต้านทานหรือป้องกันของบุคคลผู้ไปสู่ปรโลกได้เพราะฉะนั้นชนเหล่านั้นแม้มีอยู่ก็ชื่อว่าไม่มีแท้ อันการที่บัณฑิตชำระศีลให้หมดจดแล้วชำระหนทางเป็นที่ไปพระนิพพานเพื่อตนนั่นแหละย่อมควร ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า บัณฑิตทราบอำนาจเนื้อความว่าบุตรทั้งหลายย่อมไม่มีเพื่อต้านทาน บิดาและพวกพ้องทั้งหลายก็ไม่มีเพื่อต้านทานเมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำแล้วความต้านทานในญาติทั้งหลายย่อมไม่มีดังนี้แล้วเป็นผู้สำรวมในศีลพึงชำระทางเป็นที่ไปพระนิพพานให้หมดจดพลันทีเดียว แก้อัดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าตานายะความว่าเพื่อความเป็นผู้ต้านทานคือเพื่อประโยชน์แก่ความเป็นที่พึ่ง ญาติและเพื่อนผู้ใจดีที่เหลือเว้นบุตรและมารดาบิดาเสียชื่อว่าพวกพ้อง บทว่าอันตเกนาทิปนัสสะ คือผู้ถูกความตายครอบงำจริงอยู่ในปัจจุบันการปิยชนทั้งหลายมีบุตรเป็นต้นแม้เป็นผู้ต้านทานได้ด้วยการให้ข้าวและน้ำเป็นต้นและด้วยการช่วยกิจที่เกิดขึ้นแล้วแต่ในเวลาตายชื่อว่าย่อมไม่มีประโยชน์แก่การต้านทานคือเพื่อประโยชน์แก่การป้องกันเพราะความเป็นผู้ไม่สามารถเพื่อการกั้นความตายโดยอุบายอะไรอะไรได้ เพราะเหตุนั้นแลพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่านัตถิยาติสุตานตา บทว่าเอตมัตถวสังความว่าบัณฑิตทราบเหตุนั้นกล่าวคือความที่ชนเหล่านั้นเป็นผู้ไม่สามารถเพื่อจะเป็นผู้ต้านทานแก่กันและกันแล้วเป็นผู้สำรวมคือรักษาได้แก่คุ้มครองด้วยปาริสุทธิศีลสี่พึงชำระทางมีองค์แปดเป็นที่ไปพระนิพพานให้หมดจดโดยรีบด่วน ในการจบเทศนานางปตาจาราตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วชนแม้เหล่าอื่นเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้วดังนี้แลเรื่องนางปตาจาราจบมัคควรรควรรณนาจบวรรคที่20จบ